ความรักน่ะ คือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดและคนที่เราไม่เคยคาดฝัน กว่าจะรู้ เราก็อยู่กับคนคนนั้นมา จนแก่เฒ่า <laughs> ก็ขออวยพร ให้คนทั้งสอง จงประสบความสำเร็จ ในชีวิตครอบครัวต้องดูปู่กับย่า เป็นตัวอย่าง ทุกวันนี้ ปู่กับย่า ก็ยังเอา
ใจใส่กันค่ะ
กันอยู่บ่อยๆ <laughs>